นะครับลึกลงไปในกระดูกนะครับก็มีกล้ามเนื้ออะไรต่างๆหมดนะครับเพราะฉะนั้นกล้ามเนื้ออะไรที่เกาะตำแหน่งกันเวลาเรียนกันก็ต้องรู้ว่ากล้ามเนื้อตรงนี้เกาะตรงไหนอะไรตรงไหนที่เรียก anatomy นะครับเรียนปีเรียนปีหนึ่งเรียนแพทย์ปีหนึ่งก็ anatomy ปีที่สองเขาไม่ได้เรียนแล้วก็เริ่มเป็น anatomy ปีสาม anatom เมาปีสี่ anatom หมดก็จบหมอมาหมดแล้วลืมหมดแล้ว anatomy ที่นั่งเรียนนะครับเพราะฉะนั้นพอหมดปุ๊บไปผ่าตัดคนไข้ที่ไม่ใช่หมอผ่าตัดผ่าไปก็ไม่รู้โครงสร้างก็ไปตัดไปอันตรายเพราะฉะนั้น anatomy เป็นสิ่งสำคัญ เมื่อการเรียนแพทย์เนี่ยปีแรกเนี่ยที่ขึ้นแพทย์เป็นปีแรกเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญกับการผ่าตัดอาจารย์ใหญ่มาก นะครับเรียนแพทย์เนี่ยขณะที่เรียนกระดูกเองผมเรียนที่พระมงกุฎวันเสาร์เนี่ยเราก็ต้องมา ผ่าศพกันใหม่ เพราะมันเป็นเรื่องสำคัญที่เวลาเราผ่าตัดเข้าไปเนี่ยจะไปเจออันตรายต่างๆแล้วแตกต่างกันแม้แต่กระดูกคอกระดูกหลังกระดูกข้อเข่าแต่ละแต่ละคนนี้ไม่เหมือนกันนะครับเป็นความยุ่งยากของแพทย์ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นคอมพิวเตอร์มันตัดแล้วว่า มันแต่ละคนมันจะแตกต่างกันเข้าไปเนี่ยผมคิดว่าหมอถือมีดก็เดินเข้าไปก็ตายต่างหน้าทั้งนั้นนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นค่อยๆไปเพราะมันมันมีการเปลี่ยนแปลงเขาเรียกมี variation แต่ละคนไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันถึงเกิดที่ว่าหมอพยายามที่เรื่องเรื่องไอ้กฎหมายที่ออกเพราะว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงของร่างกายมันไม่ได้หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองเข้าไปมีความไอ้ความเปลี่ยนแปลงไม่เหมือนกันนี่แหละครับมันที่มันให้เกิดเกิดปัญหาเกิดขึ้น เพราะผ่าตัดไปร้อยร้อยรายมันไม่มีไอ้เส้นอะไรมันมันมันสึกมาตรงเนี้ยมันดันเสือกมีผ่าหลังเส้นประสาทแต่ละอันมันออกมาแต่ละรูรูมันบางคนแม่งเสือกรูเดียวมันออกของเส้นก็ยังมีครับ เพราะฉะนั้นมันมันมันเป็นปัญหาตรงเนี้ยที่เกิดปัญหาครับ ต่อไปครับ อ่ะเหลือเหลือนานเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวจะหมดเวลาแล้ว จ้ะอ้าวครับต่อไปครับ อ่านะครับเพราะฉะนั้นอาการปวดต่างๆเนี่ยเป็นได้ตั้งแต่กล้ามเนื้อเอ็นเยื่อบุข้อหรือตัวข้อเองโรคทุกอย่างนะครับท่องแพทย์ท่องเลยทำไมมันไม่เต็มผมมาทำไม่เต็มอักเสบติดเชื้ออุบัติเหตุเนื้องอก นะ อินอินเอ่อ inflammation infection trauma tumor มีอยู่แค่นั้นนะครับแล้วหมอก็ไล่ว่าอะไรอันนี้เป็นความที่แพทย์จะต้องไล่ไล่หาให้ได้ว่ามันสาเหตุจากอะไร แยกให้ได้แล้วที่สำคัญคือประวัติอย่างที่อาจารย์บอกว่าอักเสบรูมาตอยด์มันรักษารูมาตอยด์จะตายหาทุกคนใครที่เชื่อว่าโรค มันมีเนี่ยครับโรคของเรา ก็ต้องหาให้ได้ว่ามันอะไรมีความแตกต่างอะไรบางอย่างเช่นถ้าเป็นวัณโรคมักจะมีไข้กลางคืนอะไรเงี้ยมีมีข้อแปลกย่อยนิดหน่อยนั้นถ้ามีอะไรรายละเอียดเล็กน้อยเก็บให้หมดมาพูดให้หมดหมอก็เหมือนนักสืบครับถ้าคุณบอกรายละเอียดได้มากเท่าไหร่หมอยิ่งรักษาง่ายเท่านั้นนะครับต่อไปครับ อันนี้การรักษาส่องกล้องนะครับเจาะรูเข้าไปที่หมอหมอจะต้องต้องส่องกล้องเข้าไปมา ผมและอาจารย์สงัดชอบเหลือเกินชอบชอบชอบทำมองดูดูในรูเข้าไปดูเนี่ยครับเข้าไปเข้าไปดูกัน นะครับรักษาก็เดี๋ยวนี้เราก็มีแนวโน้มที่รักษาด้วยพวกนี้กันครับต่อไปครับ นะครับมีหินปูน ส่องเข้าไปคีบออกนะครับต่อไปครับ มีเนี่ยเป็นเรื่องนี้ chondromatosis นี่ร่างกายที่เยื่อบุข้อไม่รู้เป็นไรมันสร้างหินปูนทั่วไปหมดนะครับก็ทำให้ข้อขัดขวางขัดการขยับเขยื้อน เราก็ส่องกล้องเข้าไปล้างเอาหินปูนออกได้นะครับ ต่อไปครับ ข้อไหล่หลุด อันนี้จะมักจะอุบัติเหตุนะครับหกล้มหกลุกไปเล่นกีฬามาหลุดต่อไปครับเอ็กซเรย์มาหลุดจากเบ้านะครับก็เกิดจากไอ้ตัวเพราะนั่นเป็นผมบอกว่าคกตัวนี้มันเล็กสากมันใหญ่เกิดจากไอ้ตัวเบ้าที่เป็นส่วนของเอ็นพวกนี้มันฉีกขาดเราก็ส่องกล้องเข้าไปไอ้นี่ครับที่อาจารย์สงัดบอกว่าตัวที่ที่ที่ยึดเป็นสมอยึดนะครับยิงเข้าไปในกระดูกแล้วก็จะให้เชือกยืดออกมาแล้วก็มาเย็บไอ้ตัวส่วนที่ขาดเข้าไป ผูกผูกผูกในส่วนที่ขาดเข้าไปเพราะเราไม่สามารถจะปักเข็มเข้าไปในเนื้อกระดูกได้นะครับก็ใช้วิธีฝังสมออย่างเงี้ยครับครับต่อไปครับ นะครับหรือที่ไหล่อย่างเงี้ยครับเมื่อกี้เนี่ยครับตรงกระดูกตรงนี้มันกดก็ส่องกล้องเข้าไปเอาตัดแล้วก็กรอกระดูกปื้อปื้อปื้อให้ช่องมันกว้างขึ้น ครับต่อไปครับ เพราะฉะนั้น ก็สามารถโรคข้อไหล่โดยส่วนใหญ่แล้วก็สามารถรักษาด้วยวิธีส่องกล้องได้นะครับแต่ไม่ใช่ทำตัวคือทำเมื่อมีข้อบ่งชี้เช่นหนึ่งรักษากินยาทำกายภาพบำบัดทำดีขึ้นหรือไม่แต่ถ้าทำไม่ดีขึ้นการเจ็บการปวดก็ไม่ต้องการถึงแม้จะขาดเลยนะครับยกไม่ขึ้นถ้าไม่เจ็บไม่ปวดเราก็ไม่ทำอะไรให้ นะครับรักษาไม่ได้รักษาเอ็กซเรย์ ไม่ได้รักษาหมอเพราะหมอคิดว่าผ่าแต่รักษาอาการของผู้ป่วย นะครับ ส่วนถ้าใคร ต้องการนะครับเดี๋ยวเอ่อมาผมผมผม บอกนะครับเดี๋ยวผมบอกกับเจ้าหน้าที่เดี๋ยวผมจะปริ้นออกมาให้ นะครับเป็นแผ่นหรืออาจจะเป็นนั่นก็ได้นะครับยินดีที่จะให้ แล้วก็ เวลายังมีไหมครับตอบ เอาครับอันนี้ใครอยากถามถามครับ